ก็โกงแชร์ไปครับ ตอนนี้ก็น่าจะหลักสาม
ห้าสิบล้านข้างหลัง
ห้าสิบขั้นต่ำ
พฤติกรรมของเขาก็คือว่า ลงแชร์ทุกวันมือละ วงหนึ่งก็จะมีหนึ่งแสนบาท มือละพันต่อคนคนก็จะลงวันละสองพันลงทุกวันมีทั้งรายอาทิตย์ รายวันรายครึ่งเดือนนะคะ หลังจากที่พวกเรารู้ว่า เขามีความรู้สึกพฤติกรรมเขาเปลี่ยนไปตรงที่ว่าเขาไม่มีการอัปเดตแชร์ ไม่มีการโต้ตอบแชร์ เรามีการที่ว่ามีการกู้เงินหลายๆ หลาย ๆ อย่าง แล้วก็มีการสร้างรายปลอม ทุกอย่างทุกอย่างค่ะ โดยที่ว่าเราเปียร์แชร์ แต่เราไม่รู้เรื่องว่าเราว่าเราเปียร์ว่าคนนู้นคนนี้ซื้อแชร์ต่อเรา หลังจากนั้นนะคะ วันที่อ่าที่เรารู้ตัวได้ว่าเขาเขาอ่ะ มีพฤติกรรมเปลี่ยนไปคือเขาออกจากกลุ่ม แล้วก็ปิดเฟซไม่ติดต่ออะไรทั้งสิ้น